ฐานะที่เป็นไปไม่ได้ของโสดาบัน นัยยะที่สอง ภิกขุทั้งหลาย ฐานะที่ไม่อาจเป็นไปได้6ประการเหล่านี้มีอยู่6ประการเป็นอย่างไร คือ ผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิ ไม่อาจอยู่อย่างไม่มีความเคารพยำเกรงในพระศาสดา ผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิ ไม่อาจอยู่อย่างไม่มีความเคารพยำเกรงในพระธรรม ผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิไม่อาจอยู่อย่างไม่มีความเคารพยำเกรงในพระสงฆ์ ผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิไม่อาจอยู่อย่างไม่มีความเคารพยำเกรงในสิกขา ผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิไม่อาจมาสู่อนาคมนียวัตถุ ผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิไม่อาจยังภพที่8ให้เกิดขึ้น ภิกขุทั้งหลายเหล่านี้แลฐานะที่ไม่อาจเป็นไปได้6ประการ